สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสปอยหนังเรื่อง 10 Cloverfield Lane ก่อนที่จะไปรับชมสปอย ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ หนังก็ได้เปิดมาที่นางเอกของเรา เธอมีชื่อว่ามิเชล และเธอก็กำลังแพ็คกระเป๋า เพื่อที่จะเดินทาง ดูเหมือนว่าเธอจะมีปัญหากับแฟนอยู่ด้วย เธอจึงเก็บข้าวของเพื่อที่จะหนีปัญหาทั้งหมด ขณะที่เธอขับรถอยู่นั้น โทรศัพท์มือถือของเธอก็ได้ดังขึ้น แฟนของเธอได้โทรมาหาเธอ และพยายามง้อเธอให้เธอกลับไป แต่เธอใจแข็งและได้ตัดสายแฟนของเธอไป แต่ไม่นานแฟนของเธอก็ได้โทรมาอีก ขณะที่เธอมองโทรศัพท์อยู่นั้น รถก็ได้เกิดชนเข้ากับอะไรบางอย่างทำให้รถเธอเสียหลักและพลิกคว่ำตกลงไปที่ข้างทาง จากนั้นเธอก็ได้สลบไป หนังก็ได้ตัดฉากมาตอนที่เธอฟื้นขึ้นมา แต่ก็พบว่าเธอนั้นบาดเจ็บและมีสายน้ำเกลือแขวนอยู่ และดูเหมือนว่าสถานที่นั้นจะไม่ใช่โรงพยาบาล มันเป็นห้องสี่เหลี่ยมแคบๆ และขาของเธอก็ถูกล็อกด้วยโซ่อีกด้วย เธอหันไปรอบๆห้อง ก็พบว่าโทรศัพท์ของเธอนั้นวางอยู่บนกระเป๋า เธอพยายามใช้เสาที่แขวนน้ำเกลือในการเกี่ยวโทรศัพท์ของเธอมา ขณะที่เธอได้โทรศัพท์มา เธอพยายามติดต่อหาแฟนของเธอ แต่ก็พบว่าไม่มีสัญญาณ เธอพยายามที่จะยกโทรศัพท์ขึ้นเพื่อหาสัญญาณ ทันใดนั้นก็มีเสียงดังขึ้นมาจากที่ประตู และก็ได้มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้องที่เธออยู่ ซึ่งชายคนนั้นก็มีปืนเหน็บอยู่ที่เอวของเขาด้วย ชายคนนั้นได้เอาอาหารใส่ถาดมาให้เธอ แต่เธอได้ขอร้องอย่าทำร้ายเธอเลย และให้ปล่อยเธอไป แล้วจะไม่บอกใคร ชายคนนั้นได้บอกกับเธอว่าเธอต้องให้น้ำเกลือ และเขาก็ได้ไปหยิบไม้เท้ามาให้เธอ พร้อมกับกุญแจที่ไว้ปลดล็อกขาของเธอนั่นเอง ทันทีที่ชายคนนั้นเดินออกไป เธอก็ได้รีบใช้กุญแจปลดล็อกขาของเธอ และได้หยิบไม้เท้ามาทำเป็นอาวุธเพื่อที่จะจัดการกับชายคนที่จับตัวเธอมา ขณะนั้นเธอก็ได้มองไปเห็นช่องระบายอากาศ เธอได้เอาเศษผ้ามาเผา และใส่เข้าไปในช่องระบายอากาศ เพื่อหวังที่จะให้ควันไฟนั้นได้ลอยออกไปข้างนอก และชายคนที่จับเธอมา จะได้เข้ามาดูในห้อง และก็เป็นไปตามที่เธอวางแผนไว้ เมื่อชายคนนั้นเดินเข้ามา เธอจึงใช้ไม้เท้าที่เธอทำมา พุ่งตรงเข้าไปทำร้ายชายคนนั้นในทันที แต่เธอก็พลาดทำไม่สำเร็จ เธอถูกชายคนนั้นจับตัวไว้ และได้ฉีดยาสลบใส่เธอ ต่อมาเธอได้ฟื้นขึ้นมาจากยาสลบ แต่ก็พบว่าชายคนนั้นได้นั่งเฝ้าเธออยู่ และก็ได้บอกเธอว่าคราวหน้าอย่าได้ลองของอีก คุณโชคดีแค่ไหนที่ได้มาอยู่ที่นี่ ผมอุตส่าห์มีน้ำใจให้คุณแล้วนะ เธอก็ได้ขอร้องให้ปล่อยเธอไป ชายคนนั้นก็ได้บอกว่าไม่มีที่ไปหรอก ผมเจอคุณและได้ช่วยคุณไว้ และเขาก็ได้ตัดสินใจเล่าให้เธอฟังว่ามันมีการจู่โจมครั้งใหญ่ และผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคือเคมี หรือว่านิวเคลียร์ ถ้าเราอยู่ใต้ดินนี้เราจะปลอดภัย มิเชลได้ถามกลับไปว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ชายคนนั้นก็ได้บอกว่าพื้นดินใต้โรงนาผมเอง คุณประสบอุบัติเหตุ รถของคุณพลิกคว่ำอยู่ข้างทาง ผมได้ขับรถมาเห็น ผมจึงช่วยคุณเอาไว้ ผมคงไม่ใจร้ายปล่อยคุณไว้แบบนั้นหรอก ซึ่งเธอก็ได้ขอบคุณชายคนนั้น และคิดว่าตัวเธอควรต้องไปโรงพยาบาล ชายคนนั้นได้อธิบายว่าเธอไปไม่ได้ การจู่โจมสร้างละอองนิวเคลียร์ สารพิษปนเปื้อนในอากาศ และใช้หายใจไม่ได้ มิเชลได้ถามว่าต้องรออีกนานแค่ไหน ชายคนนั้นกล่าว บอกว่าคงประมาณอีกปีถึง2ปี ขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ห่างจากจุดระเบิดแค่ไหน เมื่อเขาพูดจบ เธอก็ดูไม่ค่อยเชื่อสิ่งที่ชายคนนั้นพูดสักเท่าไหร่ เธอจึงขอยืมโทรศัพท์ เพื่อที่จะโทรไปส่งข่าวให้กับคนทางบ้าน ชายคนนั้นได้บอกว่าทุกคนไม่ปลอดภัยหรอก ทุกคนได้ตายหมดแล้ว เมื่อเธอได้ยินแบบนั้น เธอก็ช็อกไปเลย ขณะที่ทั้งสองคุยกัน ก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้นออกมาจากนอกห้อง และเขาก็ได้ขอตัวออกไปดู มิเชลพยายามมองออกไป ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนทุบอะไรบางอย่าง เมื่อชายคนนั้นกลับเข้ามา ก็ดูท่าทีเหมือนเขาจะอารมณ์เสีย และได้ตะคอกใส่มิเชลว่า ผมจะบอกคุณเหมือนที่บอกเขา คุณควรกิน คุณควรนอน และคุณควรจะแสดงออกด้วยว่าขอบคุณผม และก่อนที่ชายคนนั้นก่อนจะออกไปนอกห้อง เขาก็ได้บอกว่าเขาชื่อฮาวเวิร์ด เผื่อคุณอยากจะรู้ จากนั้นมิเชลก็ได้นอนหลับไป จนเวลาผ่านมาสักพัก เธอก็ได้ตื่นขึ้นมา และก็พบว่าประตูห้องมันเปิดอยู่ เธอจึงแอบออกมาจากห้อง ขณะที่เธอเดินมา เธอก็ได้มาเห็นชายคนหนึ่ง และชายคนนั้นก็ได้ถามเธอว่าคุณโอเคไหม เธอจึงถามให้แน่ใจอีกครั้งว่าที่นี่คือที่ไหน ชายคนนั้นได้บอกว่าที่นี่คือบังเกอร์ และเดี๋ยวจะซ่อมห้องเธอให้ เพราะมันยังไม่เรียบร้อยดี เธอก็ถามอีกว่าคุณอยู่ใต้นี้มานานแค่ไหนแล้ว เขาตอบว่า 2-3 วัน ไม่แน่ใจ เพราะไม่มีช่องทางหน้าต่างให้แสงลอดเข้ามาได้ เธอจึงถามเขาต่อว่าแล้วจะออกจากที่นี่ไปได้ยังไง ชายคนนั้นเลยตอบเธอว่าเขาไม่บอกคุณหรอก และคุณก็คงไม่อยากออกไปจากที่นี่หรอก เชื่อผมเถอะ เพราะอากาศข้างบนมันปนเปื้อนสารพิษ โดยชายคนนี้มีชื่อว่าเอมเมดขณะนั้นเองฮาวเวิร์ดก็ได้เดินมาพอดี มิเชลได้ถามว่าแขนของเอมเมดไปโดนอะไรมา ฮาวเวิร์ดตอบว่าเขาทำตัวเองทั้งนั้น เขาเดินเซ่อไปชนของ เสียงที่มิเชลได้ยินมาจากนอกห้อง ก็คือเสียงของเอมเมดที่เดินไปชนข้าวของจนล้มนั่นเอง เมื่อพูดจบ ฮาวเวิร์ดก็ได้พามิเชลเดินไปดูห้องนั่งเล่น ซึ่งภายในห้องนั่งเล่นก็เต็มไปด้วยข้าวของที่ถูกจัดเป็นระเบียบ ทั้งทีวี ชั้นหนังสือ เครื่องเล่นเพลง ซึ่งฮาวเวิร์ดก็ได้ให้เธอมาใช้มันได้ และใช้เสร็จก็ให้เก็บเป็นระเบียบ และห้องครัวก็ใช้ได้ทุกอย่าง ตู้เย็น ตู้แช่ ตู้แช่แข็ง เตาไฟฟ้า ซึ่งค่อนข้างจะมีเครื่องใช้ที่จำเป็นทุกอย่าง เธอก็ได้พูดกับฮาวเวิร์ดว่าข้างนอกอาจจะมีรถนะ และแนะนำให้โทรหาตำรวจ เพื่อสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฮาวเวิร์ดบอกว่าไม่มีใครเหลือให้โทรหาแล้ว แต่เธอ ก็มีท่าทีไม่เชื่อฮาวเวิร์ดพูด เขาจึงบอกให้มิเชลลองขึ้นไปดูข้างบนเอาเอง จะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เธอได้เดินขึ้นบันไดไปยังประตูเหล็กที่มีช่องหน้าต่างเล็กๆอยู่ เมื่อเธอมองออกไปก็พบซากศพของหมูสองตัว นอนตายอยู่ในกรงที่ฮาวเวิร์ดได้เลี้ยงไว้ ฮาวเวิร์ดได้บอกว่ามันเป็นเพราะอากาศ และถ้าคุณโดนอากาศ คุณก็จะเป็นแบบนั้น มิเชลขณะที่มองออกไปข้างนอก ก็เหลือบไปเห็นรถยนต์ที่จอดอยู่ ภาพวันที่เธอประสบอุบัติเหตุ มันก็แวบเข้ามาในหัวเธอ และรถคันนั้นก็มีรอยชนอยู่ด้วย เธอเริ่มรู้ตัวแล้วว่าคนที่ขับรถชนเธอ ก็คือฮาวเวิร์ดนั่นเอง วันต่อมาเอมเมดได้เข้ามาคุยกับมิเชล เธอได้ถามเอมเมดไปว่าเขารู้อะไรเกี่ยวกับฮาวเวิร์ดบ้าง เอมเมดได้บอกเธอว่าฮาวเวิร์ดได้เคยอยู่กองทัพเรือมาก่อน และได้จ้างเขามาช่วยติดตั้งที่นี่ เธอจึงถามกลับไปว่าฮาวเวิร์ดไม่ได้จับตัวเธอมาใช่ไหม เขาได้ตอบว่าเปล่า เธอจึงถามต่อว่าแขนของคุณไปโดนอะไรมา ไม่ใช่เพราะพยายามหนีเขาหรอ เอมเมดบอกว่าผมเรียกเขามาต่างหาก ผมดูฮาวเวิร์ดสร้างที่นี่มาหลายปีแล้ว เขามักจะพูดถึงการจู่โจมของพวกเกาหลีเหนือ หรืออัลเคด้าอยู่เสมอ เขาใช้เงินทั้งหมดสร้างที่นี่ขึ้นมา มิเชลจึงตัดสินใจบอกเอมเมดไปว่าฮาวเวิร์ดลักพาตัวเธอมาที่นี่ เขาขับรถชนและจับตัวเธอมาที่นี่ เพราะฉะนั้นเรื่องที่เขาเล่าเรื่องสารปนเปื้อนในอากาศ การจู่โจมครั้งใหญ่ และหลุมหลบภัย ทั้งหมดนั้นมันอาจเป็นเรื่องโกหกก็ได้ เอมเมดบอกว่าไม่ใช่ เขาเห็นการโจมตีกับตา ในระหว่างที่เขาขับรถกลับบ้าน จู่ๆก็มีแสงบางอย่าง เหมือนแสงระเบิดที่ไกลมากๆ พอเห็นแบบนั้น ความคิดแรกของผมก็คือต้องมาที่นี่เลย และพอมาถึงฮาวเวิร์ดกำลังจะปิดประตูพอดี ผมเห็นสีหน้าของเขา เขารู้ว่าจะต้องมีบางอย่างเกิดขึ้น เขาจึงพยายามที่จะเข้ามา ขณะที่ทั้งคู่คุยกันอยู่ฮาวเวิร์ดก็เข้ามาพอดี และได้บอกว่าอาหารเย็นพร้อมแล้ว ทั้ง3คนได้มานั่งที่โต๊ะอาหาร เพื่อที่จะทานอาหารเย็น ขณะนั้นมิเชลก็ได้เหลือบไปเห็นกุญแจรถที่ฮาวเวิร์ดเหน็บไว้ที่เอว เธอจึงพยายามวางแผนที่จะเอามันมา โดยที่เธอคุยกับเอมเมดและแตะเนื้อต้องตัวเขา เมื่อฮาวเวิร์ดเห็นแบบนั้น เขาก็โมโหขึ้นมาและลุกมาเตือนมิเชล เธอจึงใช้จังหวะนั้นเอื้อมมือไปหยิบกุญแจในทันที หลังเหตุการณ์บนโต๊ะอาหารเริ่มสงบ ฮาวเวิร์ดได้รู้ตัวว่ากุญแจของเขาได้หายไป มิเชลใช้จังหวะนั้นหยิบขวดแก้วบนโต๊ะฟาดไปที่หัวของเขาอย่างแรง และเธอก็ได้รีบวิ่งหนีไปที่ประตูทางออก แต่ฮาวเวิร์ดก็ได้ตามเธอมาติดๆ ขณะที่มิเชลกำลังไขกุญแจอยู่นั้น เธอก็ได้มองไปเห็นรถยนต์คันหนึ่งกำลังขับมาจอด จู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งโผล่มาที่หน้าประตู ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยแผล เธอขอร้องให้มิเชลเปิดประตู ฮาวเวิร์ดได้ตะโกนบอกเธอว่าอย่าเปิด ดูหน้าของเธอสิ และผู้หญิงที่อยู่ข้างนอกนั้น เริ่มสติแตก เริ่มโมโห และใช้หัวโขกไปที่ประตูอย่างแรง มิเชลเริ่มที่จะเชื่อเรื่องที่ฮาวเวิร์ดได้เล่าไว้ เธอก็ได้กลับมาอยู่ที่ห้องของเธอที่เธอเคยอยู่เหมือนเดิม ต่อมาฮาวเวิร์ดได้เข้ามาสารภาพว่าเขาเป็นคนขับรถชนเธอเอง วันเกิดเหตุพอเขารู้ตัวว่ามีการโจมตีเกิดขึ้น ผมก็คลุ้มคลั่ง ผมรู้ตัวว่าผมต้องกลับมาที่นี่ให้เร็วที่สุด ผมเลยขับรถเหมือนคนบ้า และพยายามที่จะแซงคุณ แต่ก็ได้ไปชนรถของคุณจนพลิกคว่ำผมขอโทษ และฮาวเวิร์ดก็ได้เอาเสื้อผ้ามาให้มิเชล และบอกให้เธอไปอาบน้ำ หลังจากที่ปรับความเข้าใจกันเสร็จฮาวเวิร์ดก็ได้เล่าเรื่องลูกสาวของเขาที่ชื่อเมแกนให้มิเชลได้ฟัง เขาดูรักลูกสาวเขามาก แต่ดูเหมือนว่าภรรยาเธอจะไม่ชอบเขา เธอจึงพาลูกสาวหนีไปอยู่ชิคาโก ต่อมามิเชลเริ่มปรับตัว เธอได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเอมเมตและฮาวเวิร์ดอย่างมีความสุขจนกระทั่งเวลาต่อมามีอยู่วันหนึ่งเครื่องกรองอากาศเกิดมีปัญหาฮาวเวิร์ดจึงบอกให้มิเชลปีนขึ้นไปข้างบนเพื่อที่จะ reset ระบบใหม่เพราะว่าเธอเป็นคนตัวเล็กที่สุดที่จะมุดเข้าไปในช่องนั้นได้ทันทีที่มิเชลไปถึงเธอก็ได้ทำการ reset ระบบตามที่ฮาวเวิร์ดบอกและก็ได้ไปเห็นบันไดทางออกเธอสงสัยจึงปีนขึ้นไปดูและพบว่าทางออกนั้นมันถูกล็อกด้วยกุญแจเธอได้สังเกตร่องรอยอะไรบางอย่างที่ถูกเขียนเอาไว้บนกระจกโดยร่องรอยนั้นถูกเขียนเอาไว้ว่าช่วยด้วยและมันเป็นร่องรอยที่ถูกเขียนจากด้านในเมื่อเธอลงบันไดมาเธอก็ได้พบกับสิ่งของบางอย่างมันเป็นต่างหูที่เปื้อนเลือดพอเธอเห็นแบบนั้นเธอจึงสงสัยในตัวฮาวเวิร์ดอีกครั้งต่อมาเธอจึงหาจังหวะไปคุยกับเอมเมตและได้เล่าเรื่องที่เธอเจอให้เอมเมตฟังเธอคิดว่าฮาวเวิร์ดโกหกเรื่องเมแกนเขาต้องทำอะไรกับเธอแน่ๆก่อนที่มิเชลจะพาเอมเมตไปดูรูปภาพของเมแกนลูกสาวที่ฮาวเวิร์ดบอกเมื่อเอมเมตได้เห็นรูปนั้นเขาบอกว่านี่ไม่ใช่เมแกนเธอชื่อมิทานี่เธอเรียนที่เดียวกับน้องสาวผมเธอหายตัวไปเมื่อ2 ปีก่อนและทั้งสองก็เริ่มสงสัยในตัวฮาวเวิร์ดอีกครั้งหลายวันต่อมามิเชลก็ได้มาบอกกับเอมเมตว่าเธอคิดแผนออกว่าเธอนั้นจะตัดชุดกันแก๊สขึ้นมาเพื่อที่จะใช้มันหนีออกไปข้างนอกจากนั้นทั้งมิเชลและเอมเมตก็ได้ร่วมมือกันเอมเมตพยายามหาอุปกรณ์ทางมิเชลก็มีหน้าที่ตัดชุดทั้งคู่ได้วางแผนกันว่าจะต้องเอาปืนมาจากฮาวเวิร์ดก่อนและจับตัวเขามัดไว้ไม่ให้เขาไปไหนจากนั้นต้องมีคนใดคนหนึ่งออกไปข้างนอกเพื่อที่จะไปตามหาคนมาช่วยทั้งสองก็ได้ช่วยกันทำชุดจนเกือบจะเสร็จวันต่อมาฮาวเวิร์ดได้ให้เอมเมตและมิเชลมาช่วยกันย้ายถังเคมีไปไว้ในห้องน้ำเขาได้อธิบายให้ทั้งสองคนฟังว่าสารเคมีนี้มีปฏิกิริยาบางอย่างที่สามารถละลายได้แม้กระทั่งกระดูกเอมเมตจึงถามฮาวเวิร์ดว่าแล้วเอามาให้ฉันดูทำไมฮาวเวิร์ดจึงตอบไปว่าแกคิดว่าฉันปัญญาอ่อนเหรอและฮาวเวิร์ดก็ได้หยิบอุปกรณ์ที่ทั้งสองไว้ทำชุดออกมาและโมโหมากจึงถามทั้งสองว่าอุปกรณ์พวกนี้เอามาทำอะไรบอกมาเดี๋ยวนี้และให้ทั้งคู่สารภาพมาเอมเมตจึงได้บอกว่าเขาเป็นคนทำเองเธอไม่เกี่ยวมิเชลพยายามบอกความจริงแต่เอมเมตก็ได้บอกไปว่าเขาเป็นคนทำคนเดียวที่ทำไปเพราะเขาต้องการปืนของฮาวเวิร์ดเท่านั้นและเขาก็ได้ขอโทษฮาวเวิร์ดทันใดนั้นฮาวเวิร์ดก็ได้ใช้ปืนของเขายิงเข้าไปที่หัวของเอมเมตในทันทีมิเชลเธอช็อกกับเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้าเธอจากนั้นฮาวเวิร์ดก็ได้พามิเชลกลับไปที่ห้องวันต่อมาฮาวเวิร์ดได้เข้ามาหามิเชลพร้อมเอาไอศครีมมาให้แต่ตอนนี้เขาได้โกนหนวดโกนเคราของเขาไปจนหมดในเวลาต่อมามิเชลได้ทำชุดกันแก๊สของเธอต่อ และดูเหมือนว่าชุดของเธอมันจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในขณะที่เธอนั้นได้ยินเสียงของฮาวเวิร์ด เธอจึงรีบเอาชุดที่เธอทำเอาไปซ่อน และเมื่อฮาวเวิร์ดมาถึง เขาก็ได้บอกว่าอาหารเย็นพร้อมแล้ว เหมือนที่เขาเคยบอกในทุกๆวัน แต่ว่าในขณะที่เขากำลังจะออกจากห้องไป เขาก็ได้เห็นชุดที่เธอซ่อนไว้ เธอจึงใช้เวลาที่ฮาวเวิร์ดเผลอรีบวิ่งออกมาจากห้องในทันที เธอได้วิ่งไปที่ห้องของฮาวเวิร์ดและได้หยิบสเปรย์บางอย่างติดตัวเธอไปด้วย และเมื่อฮาวเวิร์ดมาถึง เขาได้บอกกับเธอว่าทั้งที่ฉันช่วยเธอและพาเธอมาที่นี่ แต่เธอตอบแทนฉันแบบนี้เหรอ เมื่อเขาพูดจบ เธอก็ได้ถีบถังเคมีล้มลง ทำให้ฮาวเวิร์ดลื่นล้ม และไปโดนสารเคมี มิเชลได้รีบกระโดดออกมาจากในห้องนั้นทันที และรีบวิ่งกลับไปหยิบชุดกันแก๊สที่เธอทำเอาไว้ และในขณะเดียวกันสารเคมีที่หกอยู่ มันก็ไปโดนสายไฟทำให้เกิดไฟลุกไหม้ ในจังหวะที่เธอออกมาจากห้อง ก็ได้มาพบกับฮาวเวิร์ดอีกครั้ง เธอจึงผลักชั้นวางของจนล้มทับเขา และได้รีบวิ่งตรงไปที่ห้องนั่งเล่น และมุดไปที่ช่องระบายอากาศ ขณะที่เธอกำลังคลานไปในช่องระบายอากาศ ฮาวเวิร์ดก็ได้โผล่ขึ้นมา และได้ดึงขาเธอเอาไว้ ฮาวเวิร์ดได้บอกว่าเธอไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างนอก และให้อยู่กับเขา แต่มิเชลก็ได้พยายามหนีเขาออกมาได้ เมื่อเธอมาถึงห้องระบายอากาศ มิเชลได้สวมชุดกันแก๊สที่เธอทำมา และได้ปีนบันไดขึ้นไป และใช้สเปรย์ไนโตรเจนพ่นใส่แม่กุญแจ จนสามารถทำลายมันได้ จากนั้นเธอก็ได้หนีออกมา และเธอได้รีบพุ่งตรงไปที่รถของฮาวเวิร์ดในทันที และในขณะนั้นเอง เธอก็มองไปเห็นชุดของเธอว่ามีรอยฉีกขาดอยู่ เธอจึงเอาเทปมาปิดรอยขาดนั่นทันที เมื่อเธอซ่อมชุดเธอเสร็จ เธอก็ได้มองไปเห็นฝูงนกที่กำลังบินผ่านเธอ มันทำให้เธอฉุกคิดว่าอากาศข้างนอกนั้น มันอาจไม่เป็นพิษอย่างที่ฮาวเวิร์ดได้บอก เธอจึงตัดสินใจถอดหน้ากากออก และก็พบว่าเธอก็ไม่ได้เป็นอะไร อากาศข้างนอกไม่มีสารพิษอะไร ทุกอย่างที่เธอได้ยินจากฮาวเวิร์ดเป็นเรื่องโกหก เธอโล่งใจจนน้ำตาไหลออกมา เมื่อเธอตั้งสติได้ เธอก็ได้มองไปรอบๆ และได้มองไปเห็นยานบางอย่างกำลังบินอยู่แถวๆนั้น จู่ๆโรงนาของฮาวเวิร์ดก็ระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง ทำให้ยานลำนั้นมุ่งตรงมาที่เธออยู่ พร้อมกับทิ้งอะไรบางอย่างลงมาด้วย เธอรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย เธอจึงรีบวิ่งเข้าไปในรถ และพยายามหากุญแจ ในขณะนั้นเธอก็เหลือบไปเห็นรถอีกคันหนึ่งที่จอดอยู่ด้านหลัง เธอจึงตัดสินใจลงจากรถของฮาวเวิร์ดและมุ่งตรงไปที่รถคันนั้นในทันที เมื่อเธอเปิดรถสัญญาณการขโมยของรถก็ได้ดังขึ้น เธอจึงรีบวิ่งเข้าไปซ่อนตัวในโรงนา ข้างในนั้นก็มีศพของหญิงสาวที่พยายามให้เธอช่วยเมื่อตอนต้นเรื่อง เธอพยายามมองผ่านช่องแผ่นไม้ไปที่รถ และเธอก็ได้เห็นตัวประหลาดอยู่ที่ท้ายรถคันนั้น แต่ก็มองไม่ค่อยชัดเจน เธอจึงพยายามมาค้นหากุญแจรถที่ศพหญิงสาว เพื่อที่จะปิดสัญญาณการขโมย แต่ก็ได้มีเสียงดังขึ้นที่ประตูของโรงนาที่เธออยู่ เธอได้กุญแจรถมาเรียบร้อย และเธอก็ได้รีบวิ่งออกไปทางด้านหลังของโรงนาในทันที ก่อนที่เธอจะวิ่งไปขอความช่วยเหลือที่อีกบ้านหนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้น ซึ่งมีแสงไฟที่เปิดอยู่ภายในบ้านด้วย แต่ไม่นานก็ได้มีวัตถุชิ้นใหญ่คล้ายยานเอเลี่ยนลอยขึ้นมาจากข้างหลังบ้านนั้น และมันก็ได้ปล่อยแก๊สพิษบางอย่างลงมา เธอจึงรีบวิ่งหนีอย่างสุดกำลัง กลับไปหยิบชุดกันแก๊สที่เธอทำเอามาใส่ ก่อนที่ยานลำนั้นจะขับผ่านบนหัวเธอไป ก็ได้มีเอเลี่ยนอีกตัวหนึ่ง ซึ่งกำลังมองเธออยู่ เธอจึงรีบวิ่งขึ้นรถของฮาวเวิร์ดในทันที และไม่นานยานขนาดใหญ่นั้นก็ได้ดึงรถที่เธออยู่ขึ้นไป ในเวลาเดียวกัน เธอไปเห็นไฟแช็กในรถ เธอจึงคิดแผนอะไรออก เธอไปหยิบเศษกระดาษในรถ และได้ยัดใส่ขวดไวน์เพื่อที่จะทำระเบิด ในขณะที่ยานกำลังดึงรถเธอขึ้นไปอยู่ เธอได้ใช้ไฟแช็กจุดไปที่ขวดไวน์และได้ปาเข้าไปในทางเข้าของยานเอเลี่ยน และก็ได้เกิดระเบิดอย่างรุนแรง และได้ปล่อยรถที่เธออยู่ลงมา เธอจึงตั้งสติ และได้ขับรถอีกคันหนึ่งหนีออกมา ในระหว่างที่เธอขับรถอยู่นั้น เธอก็ได้ยินเสียงวิทยุในรถ มันเป็นเสียงจากผู้รอดชีวิต หากคุณมีประสบการณ์ทางการแพทย์หรือสนามรบ เราต้องการความช่วยเหลือ มีผู้คนในฮูสตันที่ต้องการความช่วยเหลือ มิเชลได้ขับรถมาถึงทางแยก ก่อนที่เธอจะตัดสินใจขับรถไปทางฮูสตัน เพื่อตามไปหาผู้รอดชีวิตที่เธอได้ยินในวิทยุ และหนังก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม อยากให้สปอยหนังเรื่องอะไร คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ